สวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับทุกคนแล้วนะคะ วันนี้มี how to การแต่งหน้ามาฝากกันอีกแล้วนะคะ ใครมีปัญหาบ้างที่แบบว่า พี่คะอยากได้การแต่งหน้าแบบง่ายๆ พร้อมออกจากบ้านได้แบบเบาๆ แต่สวยดูคลีนๆอะไรแบบนี้ วันนี้มีคำตอบให้กับลุคนี้นะคะ เป็นการแต่งหน้าที่ง่ายๆ ก็สวยคลีนๆแบบนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าแต่งอย่างไรไปชมในคลิปได้เลยค่ะ ไม่ยากแน่นอนป้าแม้ว่าจะแต่งหน้าแบบง่ายๆก็ตาม แต่เราก็ต้องแบบว่าออกมาดูดีนะคะคุณน้องค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่คอนซีลเลอร์กันก่อนเลยนะคะ เพราะความที่แบบว่าเราไม่ต้องการต่างๆ เราต้องเอาออกไปค่ะคุณน้อง มาค่ะ พี่อ้อมเริ่มต้นด้วยคอนซีลเลอร์จาก L'Oreal Infallible นะคะ สิ่งนี้ปึ๊บ มาค่ะ ตรงบริเวณใต้ตาไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาค่อนข้างหนักอาจจะทำให้ตกร่องได้ และเราก็ต้องปล่อยให้เจ้าคอนซีลเลอร์เนี่ยเซตอยู่บนผิวของเราแป๊บหนึ่ง เรามาดูที่สิ่งนี้นั่นก็คือรองพื้นนะคะ เป็นรองพื้นจากจองแซมอนนะคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ ไม่ต้องใช้ปริมาณมากปั๊มเดียวพอค่ะ เนี่ยแค่นี้พอ แค่นี้พอนะไม่ต้องเยอะ เราต้องมาเกลี่ยคอนซีลเลอร์ของเรากันก่อน รองพื้นของเรานะคะ แต้มรองพื้นแล้วก็เกลี่ยทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะต่อไปเขียนคิ้วกันนะคะ พี่อ้อมจะใช้แป้งที่พี่อ้อมใช้อยู่นะคะ นั่นก็คือแป้งจาก Make Up Forever นะคะ เซตไปที่คิ้วก่อนเลยพี่อ้อมนะคะจะใช้ดินสอเขียนคิ้วจาก Eclipse นะคะ แล้วก็ใช้แบบฝนจาก Life Force จะใช้ eyeshadow stick ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะจากน้องฉัดค่ะ พี่อ้อมจะใช้สีออกแบบว่า rose gold นะคะ ทาไปเลยค่ะ ไวดีตัวเนี้ย eye primer ไม่ต้อง แล้วก็เวลาลง พวก eyeshadow อะค่ะ ลงนิดเดียวเสร็จ ไม่ต้องลงเยอะลงแยะอะไรเลย แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ อ่อนกว่าออกขาวๆหน่อย ทาลงไปใต้ตา ตรง dolly eye ของเรา ทำให้ตาดูสว่างสวยนะ แล้วก็เอามือกดนิดนึง ต่อไปเซตอายแชโดว์นิดนึงนะคะอายแชโดว์พี่อ้อมใช้วันนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์จาก Into the House นะคะ พี่อ้อมจะเริ่มต้นจากสี ขาวตรงนี้นะคะ เริ่มต้นจากสีขาวก่อนทาบริเวณท้องคิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ขัดเบ้านะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้สีน้ำตาลเกือบสุดท้ายนะคะ ขีดเป็น soft liner เบาๆบางๆ แค่นั้นจบเลย เสร็จแล้วดัดขนตานะคะ ปัดมาสคาร่าเลย มาสคาร่าที่พี่อ้อมใช้เป็นมาสคาร่าสี น้ำตาลนะคะ เป็น Maybelline ค่ะ สีน้ำตาล ปัดเบาๆนิดเดียว เมื่อได้ขนตาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมี gap แบบด้านในขนตานิดนึงใช่ไหมคะ พี่อ้อมจะใช้ liner จาก Brow It นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เขียน inliner เข้าไปนิดหน่อยนะคะ เติม gap เข้าไปนิดนึง เน้นตรงหางตา แล้วก็ไม่เป็นตาอักเสบด้วย ไม่แพ้ เห็นไหมพอมีขนตาปลอมเท่านั้นแหละ เหมือนแต่งหน้ามา3วัน <laughs> เหมือนแต่งหน้านาน แต่จริงๆแล้วคือฮัลโหลแบบเดียว รินรี่บายเรดนะคะ จริงๆเป็นอายแชโดว์แต่พี่อ้อมไม่ชอบสีของเขา สีของเขาแบบตุ่นๆดีอะพี่อ้อมก็เลยชอบเอามาทำเป็น contour นะคะ แต่ต้อง contour แบบเบามือหน่อยนะ แล้วก็สีเข้มสุดของเขาอะค่ะ เอามาแก๊ปบริเวณเนี่ย บริเวณตีนผม ทำให้ผมดูแบบดูดกขึ้น เสร็จ ต่อไปนะคะ ปัดแก้ม ปัดแก้มพี่อ้อมใช้ Wet n Wild ค่ะ สี number 3272 นะคะ จะเป็นสีแบบว่านูดๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ของ Tony Moly นะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊ก ปัดแก้มกันก่อนจมูกนิดนึง สีนี้สวย ดูแบบบ่มแดดจะปุ๊กจะปิ๊กดี เข้ากับการแต่งหน้าของเราวันนี้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์นิดนึง นี้จะผสมกัน 2 สี Tony Moly กับ Mamonde นะคะ เอา Mamonde ก่อนรุ่นนี้ดีแก Mamonde รุ่นนี้นะคะ พี่อ้อมใช้ number 27 ค่ะ สี 27 ออกแบบชมพู ชมพูแบบสวยๆ ความชมพูที่เหมือนสีปาก แต่เป็นสีปากที่สวยขึ้น แล้วก็ใช้ Tony Moly นะคะ สี CR1 ตรงบริเวณขอบปากด้านใน มือกดนิดนึง เสร็จแล้วใช้แป้งของเรานะคะ แป้งจาก Make Up Forever Touch ลงไป เก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง และสุดท้ายด้วยแป้งจาก Eclipse ตัวนี้นะคะ เป็น Glow Powder เพิ่มความ Glow ให้กับผิว แต่มันก็ไม่ได้ Glow ขนาดนั้นนะคะ เหมือนเป็นแป้ง Compact ที่ไปผสมรองพื้น ปรับสีผิวให้สว่างขึ้นแค่นั้น ก็เอาพับเขากด เพื่อให้ทุกอย่างซึมกับผิว เดี๋ยวไปเจอ Finish Look กันค่ะ Finish Look เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งง่ายๆแค่นี้ก็สามารถออกบ้านไปสวยๆไปทำงานกันได้แล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ชมสวยได้ไม่ยากอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้สวยได้ไม่ยากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สวยได้ไม่ยากด้วยค่ะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำให้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บายค่ะ